โรงเรียนกฎหมายและการเมือง ก่อตั้งขึ้นจากแนวคิดการบูรณาการศาสตร์ ด้านกฎหมาย การเมือง และการบริหารงานภาครัฐ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนที่กำลังเตรียมตัวเข้าศึกษาในระดับอุดมศึกษา และมีความสนใจทางด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้ครับ พี่ๆจากโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจะมาแนะนำการเรียนของทั้งสามศาสตร์ ในรูปแบบบูรณาการศาสตร์ ซึ่งมีความโดดเด่นทางด้านวิชาการและไม่เหมือนใคร หากน้องคนไหนที่มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนกฎหมายและการเมืองแห่งนี้ จะได้รับความรู้จากการเรียนทั้งในมิติทางด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการศึกษา ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานทั้งในภาครัฐและเอกชนต่อไป หากน้องพร้อมแล้ว เชิญพบกับพี่ๆจากทั้งสามหลักสูตร จากโรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้เลยครับ
ทุกๆที่ในสังคมต้องอาศัยกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาครัฐ หรือภาคเอกชน การเรียนกฎหมายทำให้เราทุกคนตระหนักและทราบถึงสิทธิหน้าที่ รวมถึงการเคารพสิทธิของบุคคลอื่น เพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขค่ะ การจะเป็นนักกฎหมายที่ดีได้นั้น ต้องอาศัยความรู้รอบด้าน ซึ่งโรงเรียนกฎหมายและการเมือง มีการเรียนแบบบูรณาการศาสตร์ โดยการเรียนทั้งนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ โดยทุกคนจะต้องเรียนเป็นวิชาแกนร่วมกัน ซึ่งจะต้องมีความเข้าใจกฎหมายเป็นพื้นฐาน รู้การเมือง และเข้าใจหลักการบริหารราชการแผ่นดิน หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต ถือเป็นสาขาที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และมีโอกาสทางการทำงานที่หลากหลาย ดังอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการ ซึ่งหากจบชั้นปริญญาตรีแล้ว น้องๆจะได้ไปศึกษาต่อระดับเนติบัณฑิต ซึ่งพี่ๆของเราก็สามารถสอบได้เป็นเนติบัณฑิตไทยได้หลายคนแล้วนะคะ หรือจะเป็นทนายความ ซึ่งเป็นวิชาชีพอิสระก็ได้ และถ้าน้องๆต้องการประกอบอาชีพทนายความ หากมาเรียนที่โรงเรียนกฎหมายและการเมืองแห่งนี้ เมื่อน้องๆจบปีสามแล้ว น้องๆก็จะมีสิทธิ์ขอวุฒิอนุปริญญา เพื่อใช้สมัครอบรมที่สภาทนายความ ในการสอบเอาใบอนุญาตว่าความโดยไม่ต้องรอให้จบปริญญาตรีก่อน ซึ่งโรงเรียนกฎหมายและการเมืองของเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับสภาทนายความค่ะ หรือถ้าน้องๆมีความสนใจในการสอบรับราชการ ทุกกระทรวง ทบวงกรม น้องๆก็สามารถสมัครสอบเข้าได้นะคะ ในตำแหน่งที่รับวุฒินิติศาสตร์ รวมถึงการทำงานในภาคเอกชน ซึ่งทุกองค์กรก็ล้วนแต่ต้องใช้นักกฎหมายทั้งสิ้น ความฝันจะเป็นจริงได้ หากเราลงมือทำ การเรียนนิติศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด หากเรามีวินัยและใจรัก ความสำเร็จจะก้าวต่อไปได้ไม่ยาก เตรียมตัวให้พร้อม ลับสมองให้คม และก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จด้วยกันนะคะ ที่โรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิตแห่งนี้ค่ะ
ทุกคนต่างมีความคิด ทุกคนต่างมีความฝัน หลักสูตรรัฐศาสตร์ โรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต พร้อมแล้วครับ ที่จะสานฝันน้องๆ เพื่อไปสู่ความสำเร็จของเป้าหมาย หลักสูตรรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เน้นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ โดยการสอดแทรกเนื้อหาบูรณาการสอนให้กับนักศึกษาทั้งสามด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการปกครองรัฐศาสตร์ ด้านการบริหารรัฐกิจ รัฐประศาสนศาสตร์ ด้านกฎหมาย นิติศาสตร์ โดยทั้งสามศาสตร์นะครับ จะถูกสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาของการเรียนการสอน เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ และเหมาะต่อการนำไปสานต่อในการประกอบวิชาชีพ น้องๆครับ นอกจากนี้นะครับ การเรียนหลักสูตรรัฐศาสตร์ ไม่เพียงแค่จบออกไปเป็นนักการเมืองนักปกครองเพียงเท่านั้น แต่หลักสูตรรัฐศาสตร์ยังสามารถเปิดประตูสู่เส้นทางการประกอบวิชาชีพอื่นได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราก้าวผ่านสู่ยุค New Normal ยุคที่ต้องมีการประกอบอาชีพที่มั่นคงต่อชีวิต หลักสูตรรัฐศาสตร์ โรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับน้องๆอย่างแน่นอน การเรียนรู้ที่สนุกคือการเรียนรู้ในสิ่งที่ชอบและสิ่งที่รัก ลองไหมครับ ลองมาเรียนรู้กับหลักสูตรรัฐศาสตร์ของเรา อาจจะไม่ต้องชอบมากก็ได้ครับน้องๆ เพราะพวกพี่เชื่อมั่นเหลือเกินว่า หลักสูตรรัฐศาสตร์ของเรานี่เลยครับ คือเส้นทางที่สามารถตอบโจทย์น้องๆทุกคนในอนาคตได้อย่างแน่นอน แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา ในหลักสูตรรัฐศาสตร์ โรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เข้ากันมาศึกษาเยอะๆนะครับ
โลกของการเรียนรู้กำลังเปลี่ยน หลากหลายเส้นทางกำลังรอให้ทุกคนก้าวเดินต่อไป ซึ่งที่นี่โรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ที่ซึ่งเป็นมากกว่าสถานศึกษา แต่เปรียบดังบ้านที่แสนอบอุ่น คณาจารย์ที่มากกว่าสอนตามตำรา แต่พร้อมที่จะโอบอุ้ม และให้คำปรึกษาแก่ทุกคน น้องๆ คะ พี่กล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า นี่คือบ้านอีกหนึ่งหลังที่พี่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความเพียบพร้อมในด้านเนื้อหาวิชาการ ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่ดี ที่จะสามารถทำให้น้องๆใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้อย่างมีความสุข ซึ่งพี่นะคะอยากให้น้องมาสัมผัสบรรยากาศนี้ด้วยตนเอง โดยในส่วนของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต เป็นการเรียนรู้ว่าด้วยเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน การจัดการบริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยส่วนรวมอย่างเสมอภาค ดังสโลแกนของหลักสูตรที่ว่า รัฐประศาสนศาสตร์ไม่ใช่สันหลังของชาติ แต่รัฐประศาสนศาสตร์คือสันหลังของประชาชน นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้น้องเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหม ว่าเส้นทางสู่สายอาชีพในอนาคตจะเป็นยังไง ไม่ว่าน้องๆนะคะ อยากจะเป็นทั้งนักปกครอง หรือน้องๆอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ หรือน้องอยากจะเป็นฝ่าย เอช อาร์ หรือฝ่ายบริหารงานบุคคลในภาคเอกชนต่างๆ ก็สามารถเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ เพื่อเป็นกุญแจสำคัญ ไขสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก เพราะที่นี่นะคะ ไม่เพียงแต่จะอัดแน่นไปด้วยวิชาการ แต่ยังหล่อหลอมให้บัณฑิตมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรู้ความสามารถ เป็นพลเมืองที่ดี มีความรอบรู้ทันเหตุการณ์ ตอบสนองความต้องการของสังคม ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ค้นพบกับบ้านหลังที่ใช่ และหลักสูตรที่ชอบ แล้วเราจะพบกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ จากที่ได้ฟังพี่ๆทั้งสามหลักสูตรของโรงเรียนกฎหมายและการเมืองไปแล้ว มีหลักสูตรในดวงใจกันบ้างหรือยังครับ น้องๆครับ นอกจากทั้งสามหลักสูตรที่พี่ๆได้แนะนำไปแล้วนั้น โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตยังเปิดการเรียนการสอนอีกหลายหลักสูตร เพื่อที่จะให้น้องๆได้มีทางเลือกในการตัดสินใจสำหรับการศึกษา โดยเฉพาะหลักสูตรใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ ปริญญาสองใบตรีควบโท นั่นก็คือหลักสูตรกฎหมายมหาชนและการบริหารงานยุติธรรม ซึ่งใช้ระยะเวลาในการศึกษาเพียง ห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ โดยแบ่งออกเป็นการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาม ปีครึ่ง และเรียนต่อปริญญาโทอีก หนึ่ง ปีครึ่ง ผู้เรียนจบจะได้รับปริญญาบัตร สอง ใบ นั่นก็คือปริญญาตรีและปริญญาโทนั่นเองครับ โดยจะเปิดรับสมัครผ่านระบบ ที แคส ดังนี้นะครับ เปิดรับสมัครรอบที่สอง รอบ Quota ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเปิดรับสมัครรอบที่สาม รอบ Admission ในวันที่ สอง ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับจำนวนจำกัดหลักสูตรละ สี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ อย่ารอช้ากันนะครับ อนาคตที่น้องหลายคนใฝ่ฝัน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะครับ ถ้าน้องมีความพยายาม มีความมุ่งมั่น และมีความตั้งใจ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะครับ โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ยินดีต้อนรับน้องทุกคน แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ